ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับในส่วนไอวอลถาวรฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับจะรับยังไงนะครับเป็นเซิร์ฟอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะครับในส่วนกิจกรรมนะครับสายฟรีนะครับรับไอวอลฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมกติกาเดิมนะครับถ้าครบ 5,000 ไลค์ภายในวันเดียวนะครับผมคลิปนี้ครบ 5,000 ไลค์ภายในวันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆกันเลยในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะครับในส่วนที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นครบจบแจกกันเองครับพี่ก็เฉลยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคำถาม EP ที่ 3 แล้วนะครับส่วนคืนนี้นะครับก็จะเป็นคำถามวันที่4นะครับก็คือเดี๋ยวพี่จะลงใน TikTok นะครับเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok พี่ด้วยนะครับก็คือชื่อเหมือน YouTube เลย brees Channel สะกดเหมือนกันทุกตัวนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนกันเลยนะผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนขึ้นไปนะครับผมนะผู้ติดตามของจริงช่องจริงต้อง 200,000 นะครับ 200,000 กว่าขึ้นไปนั่นเองนะครับอย่าลืมไปกดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นนะครับส่วนกิจกรรมที่จะเข้ามาคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่พี่ใส่อยู่เลยนี่โคตรเท่บอกเลยว่าเท่จริงนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเป็นชุดดากอนนะครับชุดดากอนนี่เท่เลยนะครับชุดดากอนตรงไหนนะพี่ดูก่อนนี่ เป็นชุดนี้ นี่บอกเลยว่าเท่จัดๆเท่จริง นี่ชุดเต็มก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับนี่รองเท้าเหมือนรองเท้าคัชชูเลยสีดำนะครับแล้วก็จะมีทรงผมนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ใส่หัวขาวนี่โคตรเท่นะครับดูดิดูพี่แต่งตัวแล้วก็ใส่ ในส่วนกล้ามทองนะพี่แนะนำเลยถ้าเราได้ชุดมาแล้วเนี่ยใส่กล้ามทองแล้วก็ใส่กางเกงตัวนี้ เข้ากันเป๊ะๆนี่ใส่ผ้าปิดปากลายยักษ์ด้วยมันจะเป็นแบบ มีลายสีทองไงเข้ากันสุดๆอะแล้วก็จะมีกางเกงลายมังกรสีทองแล้วก็ใส่รองเท้าสายไฮไลท์โอ้โหเท่จัดๆนะครับบอกเลยว่าเท่จริงเนี่ยชุดเนี้ยใครที่ได้ชุดมาเนี่ยแต่งเหมือนพี่เนี่ยหล่อจัดนะครับประมาณนี้เลยที่จะอัปเดตเข้ามาคืนนี้ครับใครหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับในส่วนนี้ก่อนนี่เป็นเพชร เฮ้ยหมดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้งอันนี้หมดแล้วอันนี้อีก2วันอ๋อ หมด อ๋อนี่กดรับได้อันนี้อ๋อต้องสมัครอันนี้ก่อนโอเคนะครับตอนนี้โปรโมชั่นพี่หมดแล้วก็ประมาณนี้ทีนี้มา เราไปดูสำหรับไอวอลดีกว่าว่าจะรับยังไงเป็นกิจกรรมอะไรนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspace.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500บาทฟรีเลยนะครับตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับนี่นะครับกดเข้าไปแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดมาที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องเติมเครดิตกันก่อนถึงจะได้500 บาทฟรีนะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีก500 บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้ใครที่อยากสุ่มนะครับ ID ท่าบักธงพี่แนะนำเลยตรงนี้นะครับสุ่ม ID ท่าบักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพนั่นเองนะครับรอบละ20เครดิตเท่านั้นมี ID ท่าบักธงเซิร์ฟไทยกันด้วยนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าบักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้มันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกกันเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าบักธงเนี่ยเขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับนี่เลยสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับสำหรับ ไอซ์วอลล์ฟรีนั่นเองนะครับพี่ก็แคปจอมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับเขามีกิจกรรมนะครับ 1M นะครับวิวนะครับก็เหมือนแบบว่า1ล้านวิวนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมดู น่าจะการแข่งขันนะครับ Free Fire Legends อะไร Final อะไรสักอย่างนะ stream นะน่าจะดู stream นะครับในส่วน อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไหนนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟนอกไม่สิงคโปร์ก็อินโดนะครับก็ลองเอาไปเข้ากันดูนะส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่จะแปะตัว i ไว้บนขวามือแล้วกันนะครับเป็น Free Fire Legends นั่นเองนะครับอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เป็นเหมือนกิจกรรม Free Fire รอบ Grand Final ของเซิร์ฟไทยนี่แหละนะครับเป็นการชมนะครับคนเข้าชมถึง1ล้านวิวเนี่ยนะครับ1ล้านวิวก็คือจะได้รับในส่วน skin ปืนนะครับ skin ปืนถาวรแล้วก็ ice wall เราสามารถเลือกได้1อย่างนะครับนี่เขาจะเริ่มในวันที่25นะครับ25อีก5วันเท่านั้นเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะก็คือสามารถกดรับได้เลยนะครับกดรับฟรีๆได้เลยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ทีนึงแล้วกันนะครับถ้าเซิร์ฟ ที่พี่รีวิวอยู่เนี่ยนะครับเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาถึง1ล้านวิวแล้วกดรับได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปสอนรับอีกทีนึงแล้วกันแต่คลิปนี้เนี่ยมาบอก กิจกรรมว่าเขาแจก ice wall นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับอีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเขาครบ1ล้านวิวนะถ้าไม่ครบเดี๋ยวพี่จะไม่อัปเดตนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าครบ1ล้านวิวเดี๋ยวพี่จะพาไปสอนกดรับแล้วกันนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนอกก็ตามที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับตัว i ขวามือนะครับพี่สอนไว้หมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรม ไอซ์วอลล์ฟรีนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะเป็นการดูแลส่วนเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับเซิร์ฟไทยก็จะเป็นในส่วน Free Fire Pro League Season 5 นั่นเองนะครับก็คือถ้าคนดูถึง 300,000 คนดูนะครับก็คือจะได้รับในส่วน skin ปืน AUG นะครับถาวรแล้วก็จะมีชุดเขียวตัวนี้ชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับก็คือได้ถาวรถ้าคนดูครบ 200,000 นะครับ แล้วก็ถ้าคนดูครบ 100,000 คนดูนะครับใน live stream นะครับวันที่ 23 เนี่ยนะครับได้รับในส่วนตั๋วนะครับ Diamond Royale นะครับ3ใบฟรีๆเลยนะวันเสาร์ที่ 23 เนี่ยที่จะถึงนี้นะครับอีก 3 วันเท่านั้นนะครับก็คือ จะมี stream สดการแข่งขันนะครับรอบ grand final นั่นเองนะครับพร้อมรับไอเทมฟรียกเซิร์ฟนั่นเองก็จะเป็น3ชิ้นนี้เลยนะครับประมาณนี้ส่วนคำถามก็ตามที่พี่บอกไปเลยนะครับพี่จะนะครับจะลงคลิปทุกๆเที่ยงคืนนะครับเร็วกว่าใครแน่นอนนะครับผมนะรอคำตอบได้เลยสำหรับกิจกรรมเฉลยคำถามคำตอบนะครับสำหรับกิจกรรมเล่นครบจบแจกกันเองครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่26เลยนะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นก็น่าจะเป็น skin ปืนนะครับ skin ปืนเนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาเที่ยงคืนวันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็น skin ปืนไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก็คือที่ออกไปก็จะมี skin ปืนเดดไอนะครับฟาร์มัสตัวนี้แล้วก็ เป็นตัวนี้ฟาร์มัสเหลืองตัวนี้นะครับแต่ว่าที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นกล่องของ AK นะครับเป็นกล่องของ AK หรือสกาวะเฮ้ยสกานะครับเป็นสกาส่วนต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น ไม่กระบอกสีฟ้าก็จะเป็นเวกเตอร์ไม่เวกเตอร์ก็ AN นะครับไม่ AN ก็ M4A1 ประมาณนี้ ก็รอดูกันนะครับเวลาเที่ยงคืนจะเป็น skin ปืนไหนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละที่กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมเสียตังค์นะครับ เสียเพชรกันนะครับที่จะอัปเดตเข้ามา22 23 24 25เนี่ยนะครับรัวๆเลยส่วนวันที่23เนาะวันที่23ก็จะมีกิจกรรมนี่นะครับกิจกรรม สายฟรีปาร์ตี้ฮาโลวีนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้แน่นอนนะครับสำหรับวันที่23ตุลาคม login หลอนพร้อมไอเทมนะครับรับบัตรสร้างห้องฟรีๆยกเซิร์ฟวันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่23นะครับน่าจะไม่ตี 4ก็เที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวรออัปเดตทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็วันที่25ก็จะมีเก็บโทเค็นนะครับหัวกระโหลกฟักทองนั่นเองนะครับนี่นะครับเพื่อจะมาแลกชุดในวันที่30นะครับเป็นชุดฟรียกเซิร์ฟเลยชุดฟรีถาวรเลยในส่วนนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับดีๆจาก ปาร์ตี้ฮาโลวีนนั่นเองรอกันได้เลยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมคร่าวๆสำหรับไอวอลก็รอกันได้เลยวันที่25นะครับใครที่กลัวจำไม่ได้ก็จดใส่กระดาษไว้ได้เลยวันที่25ตุลาคมนะครับผมนะก็คือสามารถกดรับได้ถ้าคนดู stream 1 ล้านคนดูนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผม กราบสวัสดีครับ